ทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่พระยาสุเรนทร์สามสิบห้า ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เนื้อที่ สิบแปด ตารางวา วันนี้ฝนอยู่ที่หมู่บ้านดวงกมลค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่นะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยระแนงสองข้างเลย ต่อเติมโรงจอดรถให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนประตู เปลี่ยนหน้าต่างนะคะ เปลี่ยนพื้นฝ้าไฟ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ตามรูปด้วย ทำเลของหลังนี้นะคะ ถ้าเข้ามาจะใกล้กับโรงเรียนโสมาภาค่ะ แล้วก็สนามฟุตบอลนะคะ แต่ถ้าออกจากซอยพระยาสุเรนทร์สามสิบห้า ไป เราก็จะเจอตลาดพระยาสุเรนทร์ ตลาดกองหนุนตรงไปวัดบางชันนะคะ หรือเลยขึ้นไปอีกก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู รามอินทรา บ้านสวยหลังนี้เรทการผ่อนคร่าวๆประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หากท่านใดเครดิตดีนะคะ ไม่ต้องมีเงินสักบาทก็สามีก็สามารถมีบ้านได้ ห้องนอนใหญ่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มนะคะ เตียง ตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งไว้พร้อมเลย อันนี้เป็นชุดใหม่นะคะ สั่งมาลงให้ใหม่เลย บ้านสวยๆหลังนี้ยังใกล้กับแฟชั่นด้วยนะคะ อ่า แหล่งของกินอีกมากมายเลย หากใครกำลังมองหาบ้านพระยาสุเรนทร์นะคะ ฝนแนะนำหมู่บ้านดวงกมลพระยาสุเรนทร์สามสิบห้า บ้านสวยพร้อมอยู่เนื้อที่ สิบแปด ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ฝากบ้านสวยๆหลังนี้ไว้ด้วยค่ะ